อ๋อ
มาหน้าแลนเลย
เล่นต้อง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 เล่น
ไหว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 
สิบ
ชนเลย
ครบแล้วปะ
ชนเลยชนเลย
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วเอาเร็วเลย
ว่าไงครับว่าไงว่าไง เออใจเย็น
เอาเร็ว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 
ว่าไง
อัพอัพยาวอัพอัพสวย
ใช่เหรอ ใครบอก
ดันไปสวยตาย โอ้ยเฮียเล่นอย่างเงี้ยเล่นเลยไอสัตว์อายเขาโลเปส
โง่เฮียโดน
เล่นอย่างเงี้ยเล่นเลยเฮียโคตรอายเลยอ่ะเป็นกูอ่ะ
อายป่ะโดนกูลำอายป่ะ
ผมวะเนี่ยพี่ลืมแทงผมปะเนี่ย
เอามันสวย
เออไป90หมอไอ้มันหมายถึงว่าอ่ะแล้วกูพูดกับพี่สอแล้วมันรู้ได้ไงว่าจะ10 10ต่อย
เออ
ไม่
อะไรอ่ะ
ไอผัดไปบอกเขา
ไม่คือผมมาคุยกับผม
ไอผัดหรือเปล่า48
ไอผัดแม่งชอบไปแหลมนะเว้ยคือ
ผมมาคุยกับพี่ซอสองคน
เสียจัด
ว่าวินสุดท้ายอ่ะ10 10หมัดไหมและไอ้ผัดรู้ได้ไง
ไม่ไอผัดอะไอผัดอะหลายรอบแล้วเพราะกูบอกว่าให้กลับมารวมอย่าไปแหลม
ไม่แต่มันรู้ได้ไงพี่
ไม่รู้แม่งอะ
ต้องลองถามน้องก่อนอาจจะน้องบอกก็ได้
เออเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไม่ด่ากูไปส่งโรงพยาบาลก่อนมานั่งอีโมกูทำไมเนี่ยลูกป้า
เออหนูขอโทษครับ
ไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ย
มาจ่ายที่แรงก็ได้ครับพี่อยู่หน้าตู้แดง
ไปโรงพยาบาลไหม
พี่เล่นลงไหน
ไอ้วินเดียววินเดียววินเดียวน้องวินเดียววินเดียววินเดียว